พ่อเดี๋ยวผมลองคุยดูนะพ่อนะ
ครับครับ
ครับผมลองคุยดูด้วยกัน
เออ
ว่าหัวเขาจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้คุยด้วยมือก่อน โอ้ดินดีนะพ่อนะ
ดินดีดินเนี่ย
ดินดีกว่าเยอะ <laughs> ครับ
ดินกว่าเออดีกว่าสมใจเยอะ
ดีกว่าสมใจดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะ
ทีนี้มันเสียบเลยมันแห้งไงดินมันแห้งกว่า
ครับ
ของสมใจมันสิ
พ่อใช้อะไรปรุงครับเนี่ย
อันไหน
พ่อใช้ ปุ๋ยอะไรปรุงดินขี้วัว
ขี้งัว
โอ้ขี้วัวโค
ก็แตะก่อนก็ใส่ขี้ไก่ก่อนขี้งัวก็แตะก่อนมาใส่ขี้ไก่
ครับ ครับ
ในปีนี้ใส่ขี้งัว
อุ้ยข้างล่างพ่อยังชุ่มอยู่เลย เนี่ยครับ เพราะว่าเราเอาอินทรีย์รองพื้น พอเอาอินทรีย์รองพื้นเนี่ยดินข้างล่างจะค่อนข้างชุ่ม นะครับ อุ้ยพ่อถ้าเนี่ยหัวจะยาวกว่าของพี่สมใจด้วยซ้ำเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยหัวเขาเนี่ย
เห็นแล้วเห็นรากแล้ว
ครับ
เห็นแล้วเห็น
ไม่ได้หิ้วน้ำมาด้วย โอ้โห
นี่ไงวานเลยเป็นกระจุกเลย
โอ้โห
พ่อเสียบลึกหน่อย
เพราะว่าดินพ่
ดินดีกว่า
อเปียกข้างล่าง
อืม เออถึงบอกว่าเราได้น้ำได้ฝนแล้วมันจะดีกว่า
โอ้โห
โหดีกว่าเยอะ
พึบเลยครับพ่อ
อืม
หายห่วงเลยยิ่งฉีดของเราด้วยหัวจะเป่งเลย
ครับ
ติด8แล้วครับรอบนี้ถ้าดูแล้ว
แต่พอนั่นเราจะขี่ตามที่ว่าเลยแหละ
ครับ
ครับผม
ทีนี้ก็7 วันขีด7 วันขีดเลยแล้วทีเนี้ย
ครับ
ครับพ่อ การันตีเลยพ่อถ้าพ่อทำได้อย่างนี้นะครับ
เนี่ยรากเนี่ยเห็นแล้ว
เออ
ผลผลิตนี้
พอดินข้างล่างพ่อเปียกของพี่สมใจคุยลงไปข้างล่างอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
เออแห้ง
แห้ง
แต่สองสมใจเขามัน ของเขามัน
ขยันฉีด
เขาจะชุบดีกว่า
ครับ
นี่ว่า
ใช่
ชุบ
นี่ผลงานเรามันมานั่นเราก็ชุบมันก็เอาขึ้น เสียบ
โอ้
แต่เราก็เอายาใส่ตาม
เขาชุบเร็วไง
ครับ
ที่ว่าแหละ
แต่ผมไปที่จักราชเนี่ยน้องมันแช่ใส่กระบะไว้คืนหนึ่งเลยพ่อ
อืมใช่ดีนะอ่ะผมต่อไปจะอ่างที่บ้านนะผมจะแช่
โอ้ยขาด
ครับอย่างนั้นเลยพ่อแช่กลางคืน
ใช่อ่างที่เราคุยกันนะพ่อ
เออแช่ไว้แล้วก็ถึงคือเอาฟักใส่ทะเลอ
ครับ
ครับ
ต่อไปจะอยังงั้นแหละ
ดินโอ้โห มันดินอะไรเนี่ย
มีหนอนด้วยหนอนด้วยตัวอะไรเนี่ย
ไอ้บุ้งทั้งนั้นไอ้บุ้ง บุ้งดิน
หนอนแก้ว
นี่ทำเหยื่อบัก
โอ้โหดังตัก
แน่นแน่นแน่น เบาเด้อเบาเด้อเบาเด้อ
มันไม่มีนะอุ้ยแข็งอะพ่อ
แข็ง
เนี่ยครับเสียงได้ยินนะครับเสียงดังกันสดๆตรงนี้เลยโอ้โห
โอ้โห
แต่ยังดียังเก็บความชื้น
เขาก็พยายามลงนะพ่อนะ
ยังเก็บความชื้นได้
นี่ครับ เนี่ยโอ้โห
อืม
อู้
โอ้
ขาดเลย
รากใหญ่
อันนี้หัวเลยนะเนี่ย
หัวลากหัวเลย
เอานะเดี๋ยวมันต้องดีแล้วนะ
โอ้โห
โอ้โห
เออ
เนี่ย
ขนาดมันยังนั่นอยู่
ครับ เนี่ยพ่อ
ยาวเนี่ย
อุตส่าห์ถึงก็อุตส่าห์รดน้ำเอาเนี่ย
ขาดวาย โอ้ย เสียดาย
รากเป็นกระจุกเลย
ครับ
เป็นกระจุกเลยครับเนี่ย
อืม
เนี่ย
ใช้ได้เลย
ครับ
อย่างเงี้ยจริงๆทำเดี๋ยวก่อน งั้นเดี๋ยวขีด เดี๋ยวเสร็จแล้วอ๋อมันจะอยู่ลำต้นใช่ไหมล่ะ
ครับ
เราไม่ พอเราขีดเออเดี๋ยวรดน้ำเสร็จแล้วขีด อืม
ทั้งที่ดินข้างล่างหมดแข็งมากเลยนะนี่
อย่างเป๊กเลย
แสดงว่าชั้นที่มันออกหัวจะลอยอยู่ตรงนี้แหละหัวจะลอยอยู่แถวนี้แหละ
มันจะ
มดมันจะสั้นละ
แทงเจินออกมานี่
ครับมันจะออก
ครับ
เออมันจะออกข้างเออออก
มันจะลงไม่ได้แล้ว
ลงไม่ได้มันจะ
ลงไม่ได้ใช่ไหม
หัวมัน
ออกข้างแล้ว
เออเออ
จะออกแล้วตรงนี้แหละ
ใช่
โอเคเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อ๋อจะตายเพราะไม่มีน้ำลดเขา
สภาพแรงๆครับไม่คุยไม่ดึง
ไม่คุยไม่มีน้ำลดเขา
ดึงไม่ได้
เดี๋ยวเขาสลบ อ๋อเดี๋ยวน้ำมาละ มันกี่วันนะอันนี้
อืม ไหน
มันกี่วันนะครับพ่ออันนี้
ก็เสียบ ก็นั่นแหละที่หมาใช่ไหมเล่า
วันที่1ไปแล้วนะวันที่มา
ที่หมามันเสียบวันที่3หรือไงนะ
วันที่ 3 เนาะวันนี้วันที่20
วันที่ 3
17วันนะพ่อเนาะ
17วัน
ครับครับ
17วันครับ
อืม
นี่นะครับมัน17วันนะครับ
ครับ
อืม